こんにちは สวีดัสสวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับเกม Anime Defender ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกม Anime Defender นะคะ ก็เดินทางเข้าสู่อัปเดตที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เทแดน ถือว่าพวกเราเนี่ยเดินทางกันมาไกลมากๆเลยนะคะ กว่าจะมาถึงอัปเดตที่ 6 ตั้งแต่อัปเดตที่ 1 เลย ซึ่งหัวใจหลักๆของอัปเดตที่ 6 นะคะ ก็คือ Double Evo Double Evo คืออะไร เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมกับอ่านไปด้วยเนาะก็ไม่เชิงอ่านหรอกก็มีเข้าไปดูใน Discord นะคะ ใน Discord ก็จะบอกละเอียดกว่านี้นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ถ้าใครอยากดูใน Discord หรือว่าดูในเกมก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ อย่างแรกนะคะที่เกมอัปเดตมาก็คือการที่เราเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวละครของเรานะคะ ได้ง่ายมากขึ้น ง่ายแบบไหนนะคะ ก็คือ พอเราเข้ามาถึงหน้า unit ของเรานะคะ ตัวละครต่างๆของเราก็คือจะเหมือนเดิมเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่พอเราคลิกไปที่ตัวละครของเรานะคะ ก็จะมีอะไรแปลกๆขึ้นมานะคะ อย่างเช่นคำว่า passive แล้วก็ ability นะคะ ทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะคะ ทุกคนมันคือที่บ่งบอกว่าตัวละครของเรานะคะ สามารถทำอะไรบ้าง อย่างเช่น passive นะคะ passive ของตัวละครตัวนี้ของเรานะคะ อย่างเช่น Pink Star ก็คือการจะให้เงินทุกๆ wave นะคะ แล้วก็ ability ของตัว Pink Rockstar นะคะ ก็คือการจะ buff damage ของตัวละครที่อยู่ในระยะการโจมตี 20%แล้วก็สามารถ buff ได้นานสูงสุดนะคะ 20 วินาทีอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ของตัวละครที่มีทั้ง passive แล้วก็ ability นะคะ ability นะคะก็จะเป็นสกิลกดนะคะทุกคน ตัวไหนที่มีสกิลกดก็จะมีขึ้นว่า ability นะคะอันนี้ก็จะมีทั้ง passive แล้วก็ ability นะคะ ก็คือเป็นสกิลกด แล้วก็มี passive ติดตัวด้วยสำหรับตัวไหนที่ไม่มีนะคะ ก็จะไม่มีขึ้นเลย อย่างเช่นอันนี้ passive ของ Donut Master นะคะ ก็จะเป็นติด slow effect นะคะ 40%แล้วก็เป็นเวลา 4 วินาที ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับหน้าต่าง UI ของ unit ใหม่นะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะที่เกมอัปเดตมาใหม่ของหน้าต่าง UI เขารู้สึกว่าดีมากๆเลย เวลาเราไปเจอด่านที่บอกว่าตัวมอนแพ้อะไรนะคะ เราจะได้เลือกตัวละครไปได้ดีแล้วก็ถูกเนาะแล้วก็ทำให้บางคนที่ไม่เข้าใจในการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานตัวละครได้ดีขึ้น ต่อมานะคะก็คือเพิ่มขนาดบอสนะคะ 3 เท่า ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้ง่ายมากขึ้นนะคะ จะเป็นไงเดี๋ยวก็เข้าไปเล่นใน map แล้วเขาจะให้ดูอีกทีนึงนะคะ ต่อมานะคะคือ topic หลักของอัปเดตนี้เลยก็ว่าได้ 6 Mystic Double Evo ใหม่นะคะทุกคน ก็คือตัวละครของเรานะคะจะโหดมากขึ้นแล้วก็ Evo ได้ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งตัวละครที่มี Double Evo นะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะทุกคนมีตัวไหนบ้าง ก็จะมีทั้งหมด 6 ตัวละครด้วยกันตามนี้เลย ตามนี้เลยนะคะทุกคน 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ตัวนี้เลย มีตัวสเกลด้วยนะคะทุกคน Flame Dragon God ก็จะอัพไปแล้วก็จะเป็นอีกอันนึงนะคะ ซึ่งของที่ต้องใช้ในการ Double Evo นะคะ จะสามารถหาได้จากการที่เล่น Story Mode นะคะ ก็จะได้เป็นไอเทมมาหรือ การลง Portal นะคะทั้ง Epic Legendary นะคะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น story ใหม่นะคะทุกคนอ่ะ story ใหม่นะคะจะเป็นถ้ำแมกมานะคะ แล้วก็เมืองบาดาลเนาะถ้ำแมกมาเนี่ยเขาก็คีย์ story ไปหมดทุกอย่างนะ มี 6 act เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มี Infinity Mode ในส่วนของถ้ำแมกมาเนี่ยก็จะได้เป็นของ Evo นะคะ เป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ ส่วนเมืองบาดาลนะคะ คือแปลภาษาไทยมาเลย ทุกคนก็จะมี 6 act เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่แปลกไปก็คือ Portal มาให้นะคะอ่ะ Portal นี้จะมีอะไรจะ drop อะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปใน map กันนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าหน้าต่าง UI ที่ปรับเปลี่ยนมาในแผนที่เนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆ ให้เราได้บ้างนะ ประตูเนี่ยจะ drop แค่ story สุดท้ายนะคะ ใครยังไม่ได้เคลียร์ก็อย่าลืมไปเคลียร์นะ จะ drop เป็นประตู rare แล้วก็ประตู epic นะคะ 50 กับ 30%เนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใช้ wave jump ได้นะ ถ้าใครแบบเกียจรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะยังไม่ใช้นะคะ เดี๋ยวขอวางตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน หลังจากที่เขาวางตัวไปแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมตรงมุมซ้ายนะคะ นี่ทุกคนคือตรงนี้จะเห็นได้ชัดมากเลยนะคะว่าตัวละครว่าตัวเกมเนี่ยเพิ่มอะไรมานะคะ ก็คือสามารถทำให้เราเนี่ยดูได้ง่ายขึ้นนะคะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องคลิกที่ตัวละครอย่างนี้อีกแล้ว เราสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงหน้าต่างตรงนี้ทุกคน ถ้าใครอยากอัพตัวไหนก็คลิกได้เลย แล้วพอเงินนะคะถึงจำนวนที่สามารถอัพตัวละครได้แล้วเนี่ยก็ตัวละครของเรานะคะ ตรงมุมซ้ายก็จะขึ้นว่า upgrade ready นะคะทุกคนนี่แล้วก็จะมีนับถอยหลังให้ด้วยนะ เห็นไหมว่าแบบอีกเท่าไหร่ถึงจะถึง แล้วก็ตัวไหนสามารถอัพได้ตัวไหนไม่สามารถอัพได้นะคะ ก็จะมีขึ้นบอกหมดเลยนะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีนะ เพิ่มเข้ามา drop ประตูมาอันนึงแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมตรงนี้เขาเพิ่งเห็นโอเค เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันหน้าล็อบบี้นะคะ กลับมาสู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูประตูที่ drop มาดีกว่า เมื่อกี้น่าจะเป็นระดับกากสุดนะคะ ก็คือระดับ rare นะ นี่ทุกคน Golden Knight Portal นี่ทุกคน ประตูทำมาแบบโบราณโบราณมากเลยนะคะ ประตูนี้นะคะ อย่างที่เขาบอกไปว่ามันจะ drop คือตัว Mythic ตัว Secret Legendary Epic ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ กากสุดน่าจะเป็นระดับ Epic นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดได้ไหม drop เพชร แล้วก็มีโอกาส drop ประตูระดับ Epic แล้วก็ Spirit OP ด้วย แต่ว่าไม่บอกนะคะว่ามีตัวอะไรในนี้บ้างก็คือ เราต้องไปสุ่มเอาเองนะ คือใครอยากรู้ว่ามันมีตัวอะไรก็ต้องลองไปเล่นเองนะคะทุกคน อ่ะโอเคก็เป็นสรุปสำหรับอัปเดตนี้นะคะว่ามีอะไรอัป ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างคือ หน้าต่าง UI ใหม่ในเกมนะคะ สามารถดูตัวละครได้ง่ายขึ้นใน map แล้วก็หน้าต่าง unit นะคะ ที่สามารถดูตัวละครได้ตรงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็น story ใหม่ 2 อัน แล้วก็ Double Evo นะคะ และสุดท้ายคือประตู Portal ที่จะ drop ตัวละครที่อยู่ในนั้น จะเป็นตัวไหนก็ต้องไปสุ่มกันเอาเองนะว่าตัวเองอ่ะจะได้หรือไม่ได้นะคะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ซาโยนาระนะคะทุกคน